เพราะว่าถ้าเป็นพนักงานที่นี่จะต้องมีบัตรผ่านประตูแบบนี้ครับ หยุดก่อนครับ ผมแค่จะขอดูบัตรผ่านว่าคุณมีไหม
ไม่มีทางฝันไปเถอะรปภ.อย่างแกไม่มีวาสนาจะแตะต้องโทรศัพท์ฉันหรอกลูกฉันเป็นผู้จัดการที่นี่แกเตรียมหัวกดไว้ได้เลยรู้ไหมด้วย
ได้ค่ะคุณออมไม่มีปัญหาเลยค่ะ ไว้ใจเนื้อทองได้เลยค่ะ ช่วงที่คุณออมไปธุระ เนื้อทองจะดูแลความเรียบร้อยของบริษัทให้อย่างเต็มความสามารถเลยค่ะ
ให้มันจริงอย่างที่คุณพูดนะเนื้อทอง
จริงอยู่แล้วค่ะเนื้อทองเอาตำแหน่งผู้จัดการเป็นประกันเลย
อืม ฉันขอบใจมาก เออ เดี๋ยววันนี้อาจจะมีท่านประธานคนใหม่มาดำรงตำแหน่ง ฉันฝากดูแลต้อนรับท่านประธานคนใหม่ให้หน่อยนะ
ได้ค่ะ
ส่วนประวัติส่วนตัวหน้าตาของท่านประธานคนใหม่ อยู่ในแฟ้มบนโต๊ะทำงานฉันนะ ไปดูได้เลย แค่นี้แหละ
ค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ หืม หน้าตาท่านประธานคนใหม่เป็นแบบนี้เองเหรอเนี่ย ดูสิยังไม่แก่เลยอะได้เป็นเจ้าของบริษัทและ เก่งจัง สงสัยคงต้องใช้วิชาประจบประแจงซะหน่อยแล้ว คุณแม่นี่ ฮัลโหลค่ะคุณแม่
ฮัลโหลลูกสรุปว่าวันนี้แม่เข้าไปหาหนูได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะคุณแม่ทางสะดวกแล้ว
แล้วเจ้านายหนูเขาจะไม่ว่าเอาเหรอลูก
ไม่ว่าหรอกค่ะเพราะเขาไม่รู้ <laughs> อ๋อ ถ้าคุณแม่มาวันนี้คุณแม่จะได้เจอท่านประธานคนใหม่ด้วยนะคะ
โอ้ยจริงเหรองั้นดีเลยเดี๋ยวแม่รีบเข้าไปเดี๋ยวนี้แหละ
ค่ะคุณแม่เจอกันนะคะ
หืมเรานี่ใส่ชุดรปภก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ย อ๋อสวัสดีครับติดต่อเรื่องอะไรครับ
สวัสดีค่ะ พอดีไม่ได้มาติดต่อเรื่องอะไรหรอกค่ะ
อ้าวไม่ได้มาติดต่อแล้วมาทำอะไรหรอครับ
คือฉันก็ทำงานที่นี่แหละค่ะ
อ๋อขอโทษครับพอดีว่าผมเพิ่งมาทำงานใหม่ยังไม่ค่อยรู้จักใครคุณคงเป็นพนักงานบริษัทนี้อยู่แล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ แต่ฉันก็เพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกเหมือนกัน เลยเก้ๆกังๆ ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมเข้าใจ
แล้วถ้าฉันจะเข้าบริษัทต้องทำอะไรบ้างคะ ต้องแลกบัตรหรือเปล่า
อ๋อ ไม่ต้องแลกบัตรครับ เพราะว่าถ้าเป็นพนักงานที่นี่จะต้องมีบัตรผ่านประตู แบบนี้ครับ
อ๋อ มีค่ะ มีค่ะ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ผมขอทดสอบนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ โอเคผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญครับ
หืมที่ทำงานลูกสาวฉันรู้เหมือนกันนะเนี่ย ลงไปลงไปฉันรีบ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ ยังเข้าไม่ได้นะครับ หยุดก่อนครับ
เฮ้ยไอ้รปภนี่ ทำไมฉันจะเข้าไม่ได้แกมีสิทธิ์อะไรมาห้ามฉันฮะ
ผมไม่ได้จะห้ามนะครับ แต่ว่ามันเป็นกฎ ผมแค่จะขอดูบัตรผ่านว่าคุณมีไหม แล้วใช่พนักงานของที่นี่หรือเปล่า ก็เท่านั้นเองครับ
เออ ทำไมฉันจะไม่มี
ถ้าคุณมีคุณก็เข้าได้ครับ แต่ว่าคุณมีจริงๆใช่ไหมครับ
หืมบอกว่ามีก็มีสิฉันจะโกหกแกทำไม เน่ ฉันว่าฉันทำงานที่นี่นานกว่าพวกเธอสองคนอีกนะ ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
แล้วเธอล่ะ
เออ ก็น่าจะใช่ค่ะ
งั้นก็ไม่จำเป็นต้องดูบัตรผ่านบ้าบออะไรพวกนั้นแล้ว เชื่อฉันได้หรือยังว่าฉันทำงานที่นี่
ถึงผมจะเชื่อคุณ ผมก็ต้องขอดูอยู่ดีครับ
ใช่ค่ะ ถ้าคุณเป็นพนักงานที่นี่จริง ก็ทำตามกฎเถอะนะคะ
เออคือ พอดีแบตโทรศัพท์ฉันหมดน่ะฉันคงเปิดให้ดูไม่ได้หรอก
คุณครับ มันเป็นนโยบายของบริษัท ถ้าไม่ให้ดูผมก็ให้ผ่านเข้าไปไม่ได้หรอกครับ ถึงแบตหมด ผมก็ชาร์จให้ได้ครับ
ไม่มีทางฝันไปเถอะรปภอย่างแกไม่มีวาสนาจะแตะต้องโทรศัพท์ฉันหรอก เพราะโทรศัพท์ของฉันมันแพง แพงกว่าเงินเดือนรปภอย่างแกอีก
ไม่ทราบว่าแพงแค่ไหนกันคะคุณ มันแพงกว่าความถูกต้องอีกงั้นเหรอ
ก็ใช่ไง แกมีปัญหาอะไรยายพนักงานอย่ามายุ่งดีกว่า หลีกไปโอ้ย
หยุดนะครับ
นี่แกกล้ามาจับตัวฉันได้ไงแกไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร แก เตรียมหัวกุดไว้ได้เลยรู้ไหมด้วย
คุณจะเป็นใครมันไม่สำคัญหรอกนะคะ ทุกคนที่มาที่นี่ก็ต้องทำตามกฎ ขนาดฉันยังให้ดูโทรศัพท์ได้เลย
ก็แกมันพวกกระจอกไง ก็เลยยอมให้ดูง่ายๆมือถือแกราคากี่ตังค์ฮะ ของฉันนี่ ราคาครึ่งแสนคนระดับแกไม่มีวันเข้าใจหรอก
ถ้าคุณจะมาวัดค่ามาตีราคากันที่โทรศัพท์ ก็ได้ค่ะ โทรศัพท์ของฉันที่คุณดูถูกมันก็ครึ่งแสนเหมือนกันค่ะ เผลอๆมันอาจจะแพงกว่าของคุณด้วยซ้ำ
นี่แกกล้ามาต่อปากต่อคำกับฉันเหรอ ได้ ลูกฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ ฉันจะให้ลูกฉันไล่พวกแกออกให้หมด แกโดนแน่ ฮัลโหลลูก แม่มาถึงบริษัทตั้งนานแล้วแต่ไอ้รปภ.มันไม่ยอมให้แม่ขึ้นไป จัดการให้แม่หน่อยสิลูก โอเค
นี่รปภ.
ครับครับ
ฉันเป็นผู้จัดการที่นี่ แล้วคุณแม่ก็มาหาฉัน ทำไมแกไม่ให้แม่ฉันขึ้นมาฮะ
แต่มันเป็นกฎนะครับผู้จัดการ
ฉันไม่สนแกตามแม่ฉันขึ้นมาข้างบนเลยนะแกเจอดีแน่
เป็นไงล่ะจ่องเลยสิแก <laughs> สมน้ำหน้าข้าวหลังก็อย่ามาท้าทายอำนาจฉันเล่นไหม
โอ้ย
คุณรปภ.คะ ปล่อยเขาไปแบบนี้มันจะดีเหรอคะ
ถ้าผมไม่ทำแบบนี้ผมก็เดือดร้อนครับ คนหาเช้ากินค่ำอย่างผมมีภาระครอบครัว ต่อให้เจ้านายทำไม่ถูกต้องลูกน้องอย่างผมก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ทำได้สิคะ เชื่อฉัน คนพวกนี้จะต้องได้รับผลของการกระทำของตัวเอง
แกกล้ามากนะที่ทำกับคุณแม่ฉันแบบนี้
ผมเปล่านะครับผมแค่ทำตามหน้าที่
หน้าที่อะไร หน้าที่ของแกคือรับใช้เจ้านาย
ไม่ใช่นะครับหน้าที่ของผมก็คือ
ฉันไม่อนุญาตให้แกพลาดอะไรอีกแล้ว ฉันไล่แกออก
ฮะ ไล่ออกผมผิดอะไรครับผู้จัดการ
ผิดสิ ก็ผิดที่ทำให้ฉันไม่สบอารมณ์ไง
แก จำใส่กะลาหัวแกไว้ด้วยนะ อย่าคิดว่าความดีความถูกต้องจะช่วยอะไรได้ สิ่งที่มีอำนาจที่สุด มันคือตำแหน่ง และบารมีเท่านั้น
เอ้า มัวทำอะไรอยู่ ไปให้พ้นหน้าฉันสิ ไป
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ เพราะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดค่ะ
หืมเยี่ยมพนักงานนี่แสหาเรื่องนะจ๊ะ ไล่มันออกเลยลูก หน้าตาแกก็ไม่น่าเป็นคนโง่เลยนะ <laughs> หาเรื่องใส่ตัวเองจริงๆ
คุณแม่คะหยุดก่อนค่ะ
จะห้ามแม่ทำไมล่ะลูก คนแบบนี้มันต้องเอาให้หนัก
หนูว่าคนที่หนักน่าจะเป็นหนูมากกว่าค่ะ
หนูหมายความว่ายังไงลูก
ก็หมายความว่า คนที่จะโดนไล่ออก น่าจะเป็นลูกสาวคุณมากกว่าไง
ไม่นะคะ อย่าไล่หนูออกเลยค่ะ นะคะท่านประธาน หนูขอโทษค่ะ
ท่านประธานเหรอ
ท่านประธาน ใช่ค่ะคุณแม่ นี่คือคุณซอยฟ้า ประธานคนใหม่ของบริษัทหนู
ท่านประธานคะเรื่องนี้จุ๋มผิดคนเดียวค่ะ อย่าไล่ลูกสาวจุ๋มออกเลยนะคะ จุ๋มขอโทษจริงๆค่ะ
ฉันพูดคำไหนคำนั้น อ๋อ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะคะ อำนาจถ้าใช้ในทางที่ผิด มันก็นำมาซึ่งความล่มจมค่ะ เชิญพวกคุณสองคนออกไปได้แล้วค่ะ
ท่านคะให้โอกาสลูกสาวฉันเถอะค่ะ
ไปสิ
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะไปกันเถอะค่ะ ไม่ได้เลย
คุณแม่คนเดียวเลย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน